วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีซึ่งเวลานี้รักษาการอยู่นะฮะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาตินะฮะจะเดินทางไปหาเสียงที่จังหวัดตรังนะเป็นการบุกเข้าไปในพื้นที่ของคุณชวนหลีกภัยนะฮะ แน่นอนที่สุดว่าการที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงไปในพื้นที่จังหวัดตรัง สะท้อนให้เห็นว่าจังหวัดตรังเป็นพื้นที่เป้าหมายที่พรรครวมไทยสร้างชาติต้องการที่จะได้ผู้สมัครเป็นผู้แทนราษฎรในเขตนี้อีกหนึ่งพื้นที่เช่นเดียวกันนะฮะ คุณประยุทธ์จันทร์โอชาจะไปเดินในตลาดทับเที่ยงนะแล้วก็จะไปเดินในพื้นที่อำเภอนายงของจังหวัดตรัง แล้วหลังจากนั้นก็จะไปจังหวัดพัทลุงแล้วก็ต่อไปจังหวัดสงขลามีคนหนึ่งที่ลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรครวมไทยสร้างชาติคุณอำนวยนวลทองครับไปลงสมัครรับเลือกตั้งที่เขตเลือกตั้งที่สามในนามพรรครวมไทยสร้างชาตินะ คราวนี้เขาก็ยืนยันชัดเจนว่าเขาลงสมัครรับเลือกตั้งเพื่อชนะและก็สู้ไม่ถอยเพราะว่ามีคำถามมากมายว่าคุณอำนวยสู้จริงไหมคราวนี้เพราะว่าการลงสมัครรับเลือกตั้งคราวนี้ต้องไปสู้กับรุ่นหลานรุ่นหลานก็คือเป็นลูกของคุณสมชายโลสถาพรพิพิธซึ่งคุณอำนวยกับคุณสมชายเนี่ยเป็นเพื่อนมาด้วยกันยาวนาน แล้วคราวนี้ คุณอำนวยไปลงสมัครรับเลือกตั้งแข่งกับลูกของคุณสมชาย ก็เลยเกิดคำถามว่าคุณอำนวยจะสู้จริงหรือไม่ คุณอำนวยยืนยันว่าคราวนี้สู้จริงครับไม่มีถอยแล้วก็มีเจตนารมณ์ต้องการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาอยู่สามเรื่องอยากจะให้ไปฟังดูครับว่าสามเรื่องที่ว่านี้มีเรื่องอะไรบ้างครับเชิญนะ
บ้านเรานี่มันมีน้ำไหลรินตลอดปีเพราะเป็นต้นน้ำ
อืม
แต่ไม่มีใครเคยคิด มาบริหารจัดการน้ำว่าหน้าแล้งทำอย่างไรให้มีน้ำเหลืออยู่ในลำคลองซึ่งมีเยอะแยะคลองในพื้นที่
อืมอืม
กี่สายล่ะ นะห้วยหนองคลองบึง ซึ่ง มันจะต้องคิดแบบ ภาพใหญ่ภาพรวม
เป็นโครงสร้างใหญ่อืม
ว่าจะมาจัดการบริหารคลองอย่างไรเหมือนกับคิดทำถนนน่ะ
อืม อืมอืม
นึกออกไหมครับ วันนี้เราถนนเนี่ยเข้ากันไปในสวนยางเข้ากันไปใช้กันไปตรงนั้นไม่ได้ว่ากัน
อืม
ทำก็ทำไปเถอะแต่คุณต้องมาคิดเรื่องคลองด้วย มันก็เป็นเส้นทาง คมนาคม เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านเขาไปใช้เราเลี้ยง การประกอบอาชีพเกษตรกรรมของเขา
อืมอืม
แต่คุณไม่เคยคิดมันกระลิงพังตื้นเขินนะพอคิดปุ๊บก็จะคิดแบบ แบบไม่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 ศึกษา
อืม
นะรื้อเลย นะแต่แกนเดลต้าจะคิดแบบกักเก็บน้ำเป็นขั้นเป็นตอน ใช้หลักวิชาการทำดูที่ไม่ต้องมาคิดทำอ่างขนาดใหญ่นะ
อืม
นะแต่เราจะมาทำอย่างไร ไอ้น้ำในคลองเนี่ยมันมีตลอด
อืม
ปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลอง ผมว่าน่าสนใจมากโดยกระทรวงการท่องเที่ยวร่วมกับการท่ากระทรวงเกษตรจัดงบประมาณลงมาทำเป็นโครงสร้างทำประชา ประชาคมเอ่อกับชาวบ้านนะครับ
อืม อืม
ผมว่า นอกจากจะได้น้ำแล้วเนี่ย มันก็น่าจะต่อยอดไปสู่การท่องเที่ยว
อืม
ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรรม ทำยังไงให้มีหมู่บ้านปลอดสารพิษ คนมาเที่ยวกินอาหาร อะไรพวกนี้ผมว่า
อืม
ถ้าเราคิดกันแบบไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อยมันก็ไม่เกิดภาพใหญ่
อืม
คนก็ไม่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 ดึงดูดแต่ถ้ากระทรวงการท่องเที่ยวมันดูเลย นะเชื่อมโยงไอ้ทรัพยากรธรรมชาติที่เรามีอยู่ทั้งทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเขาป่านาเลเนี่ยคุณใช้งบประมาณมายกระดับให้มันเป็นการท่องเที่ยว
อืม
การท่องเที่ยวไปสนับสนุน ให้เกิด การดูแลเอาชาวบ้านมาบริหารจัดการ ก็มีคนไปเที่ยวชาวบ้านก็เอาสินค้าพื้นบ้าน มาจำหน่ายมันก็เกิดรายได้
ก็สร้างรายได้ขึ้นมา คุณอำนวยยืนยันว่าปัญหาบางเรื่องนี่มันวนไปวนมาวนเวียนอยู่แล้วก็ไม่มีใครคิด ในเชิงภาพใหญ่ในการที่จะแก้ไขปัญหา เช่นปัญหาเรื่องน้ำวันหนึ่งก็น้ำท่วมไม่กี่วันต่อมาก็น้ำแล้ง มันก็มีวัฏจักรวนเวียนอยู่อย่างนี้แล้วก็ไม่มีใครคิดเรื่องใหญ่ว่า ฝนมาจะเก็บน้ำเอาไว้อย่างไรน้ำท่วมจะแก้ไขปัญหาอย่างไรคุณอำนวยบอกว่า มีความมุ่งมั่นตั้งใจจะแก้ปัญหาสามอย่างก็คือน้ำ แล้วก็เรื่องของ เอกสารสิทธิ์ในที่ดินแล้วก็เรื่องของการยกระดับการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังครับ